สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาชมตัวอย่างผลงานนะคะเลเซอร์นะคะสำหรับรุ่นปากกาแบรนด์เนมนะคะ ว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะแล้วก็ลักษณะเลเซอร์เป็นยังไงนะคะ อ่าค่ะเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูกันนะคะว่า มีรุ่นไหนนะคะ เป็นแบบไหนบ้างนะคะ แต่ละคนก็จะชอบแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวอ่ะอย่างรุ่นแรกตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Sonnet ศูนย์เจ็ด วี ไอ พี นะคะ เป็นรุ่นหมึกซึม Rollerball นะคะ สีตัวนี้จะเป็น Matte Black นะคะ สีดำด้านแหนบสีทองนะคะ สามารถที่จะเลเซอร์เป็นภาษาไทยได้นะคะ งานเลเซอร์ของเราจะคมนะคะ ไม่ใช่งานแกะสลักนะคะะถ้าเกิดสังเกตดูนะคะ จะไม่กินเนื้อปากกานะคะอ่า อันนี้ตัวแหนบสีทองนะคะ หมึกซึม Rollerball นะคะ เปิดปอกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับตัวหมึกซึม Rollerball นะคะ สำหรับรุ่นถัดไปตัวนี้นะคะ เป็น Herbal นะคะ Herbal ลูกลื่นนะคะ ก็จะเป็นแบบหมุนนะคะ สำหรับตัวนี้อ่าเป็นดีไซน์ที่สวยนะคะของ Parker นะคะอ่าจะเป็นรุ่นที่มี curve นิดนึงนะคะอ่าไม่ใช่เป็นท่องตรงๆนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็น Matte Black นะคะ สีดำด้านนะคะ มีลายนะคะ แล้วก็ตรงปลายหัวปากกานะคะ จะเป็นดำเงาแบบนี้นะคะ อ่ามีคำว่า Parker นะคะ โอเค นะคะ เวลาเลเซอร์ก็จะได้สีทองแบบนี้นะคะ อ่าอะไหล่จะเป็นสีดำเงาแบบรมดำนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ที่หน้าเพจนะคะ รุ่นนี้ปกติจะมีอยู่ด้วยกันสามสีนะคะ ดำน้ำตาลแล้วก็ชมพูนะคะอ่า สำหรับตัวถัดมาตัวนี้นะคะ จะเป็นลูกลื่น ไอ เอ็ม นะคะ แบบกดนะคะ สีนิกเกิลเงินนะคะ แหนบสีทองนะคะ อ่าก็จะมีคำว่า Parker นะคะอ่าเป็นด้ามนี้นะคะ เวลาเลเซอร์ก็จะได้ชื่อสีเลเซอร์ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ว่าท่านใดเลือกฟอนต์ยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ตัววัดนิดนึงนะคะอ่า อ่าตัวด้ามถัดมาตัวนี้ก็เป็นลูกลื่น ไอ เอ็ม เช่นกันนะคะ อ่าสำหรับตัวนี้จะเป็นสี Matte Blue นะคะ Matte Blue นะคะ ก็ตัวข้างบนตัวด้ามนะคะ จะเป็นด้ามสีน้ำเงินนะคะอ่าตัวนี้ตัดด้วยหัวปากกาสีดำนะคะ แล้วก็อะไหล่นะคะจะเป็นสีเงินนะคะ อ่ามีคำว่า Parker นะคะ ตรงนี้นะคะอ่าอะไหล่ก็จะตัดด้วยเงินทั้งหมดนะคะ เวลาเลเซอร์ก็จะได้ชื่อสีทองแบบนี้นะคะ แบบกดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อ่า รุ่นถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็น Jotter นะคะ หมึกซึมนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้หมึกซึมแต่ไม่ชอบตัวด้ามที่ใหญ่แล้วก็น้ำหนักเยอะนะคะ แนะนำรุ่นนี้นะคะ รุ่นใหม่เป็น Jotter นะคะ สำหรับ Jotter ตัวนี้น้ำหนักเบาจับถนัดกระชับมือเลยนะคะ แล้วก็เพราะปกติ Jotter เขาจะไม่ได้ทำตัวรุ่นเปิดปอกมานะคะ อ่า ตัวนี้อะไหล่สีเงินนะคะ มีคำว่า Parker นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Made in France นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ เป็นด้ามโลหะนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะทำตรงนี้ ชื่อตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ลูกค้าบางท่านนะคะ ต้องการที่จะให้ชื่อคมชัดนะคะ ก็สามารถทำที่ตัวด้ามนะคะ ที่เป็นสีได้เช่นกันนะคะ อ่า สำหรับตัวด้ามสีดำนะคะ เวลาทำเลเซอร์ชื่อนะคะ ที่ตัวด้ามนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นสีเงินเงินมุกนะคะ สวยมากนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ โอเค หมึกซึม Rollerball นะคะ ก็เป็นแบบเปิดปลอกนะคะ รุ่นเดียวกันนะคะ เป็นแบบเงินทั้งด้ามก็มีนะคะ อย่างนี้นะคะ สำหรับด้านนี้ลูกค้าก็เลือกที่จะเลเซอร์ที่ปลอกนะคะ อ่า เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษแบบวัดแบบนี้นะคะ แหนบสีทองนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ อ่า ก็สามารถที่จะเลือกฟอนต์ได้นะคะ ว่าอยากได้ตัวหนังสือแบบไหนนะคะ ก็โอเค อันนี้สำหรับ Jotter หมึกซึม Rollerball นะคะ สำหรับรุ่นถัดมานะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ ตัว Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะ มีด้วยกัน สาม สีนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือก อ่า ลูกค้าชอบที่จะเป็นสี Rose Gold นะคะ ก็ Jotter เอ็กซ์ แอล ขนาดก็จะใหญ่นะคะ เป็นแบบลูกลื่นอย่างนี้นะคะ คือขนาดเนี่ยกำลังพอดีมือ แต่ว่า Jotter เนี่ยปกติแล้วนะคะ เขาจะมีไซส์ประมาณนี้นะคะ สำหรับ เอ็กซ์ แอล ก็จะยาวกว่านะคะ ประมาณนี้นะคะ Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็เลเซอร์ก็จะได้สีออกลักษณะนี้นะคะ โอเค ก็สีออกจะกลืนเข้ากับตัวสีของตัวด้ามนะคะ แบบกดนะคะ Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะ อ่า รุ่นถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นด้ามเงานะคะ Jotter ด้ามเงานะคะ เป็น Jotter Premium นะคะ ก็ตั้งตัวด้ามนะคะ จะเป็นสีเงานะคะ เดี๋ยวพยายามซูมนิดนึง นะคะ ตัวด้ามเป็นสีเงานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สีเงานะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นพรีเมียมก็คือจะมีลายนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายคล้ายๆลายจุดๆนะคะ จุดสี่เหลี่ยมนะคะ มีคำว่า Parker นะคะ อ่า นะคะ สำหรับรุ่นกดนะคะ โอเค แล้วก็รุ่นนี้จะเป็น jotter ทรง standard jotter สแตนเลสนะคะ เป็นสีเงินเรียบๆเลยนะคะ ก็มีคำว่า Parker นะคะ สำหรับตัวนี้ อ่า ตรงนี้ แล้วก็ Made in France นะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ อ่า สำหรับรุ่นถัดมานะคะ อ่า สำหรับอันนี้ก็จะมีลูกค้าองค์กรนะคะ อ่า ก็จะมีเป็นเซตนะคะ ก็คือทำเลเซอร์ชื่อได้ โลโก้ได้นะคะ นะคะ หรือว่าจะเป็นชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ อ่า อันนี้เป็นทรงเปิดปอกนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นด้ามลูกลื่นนะคะ ลองดูกันนะคะ จำได้ว่าลูกค้าทำชื่อสองด้านก็ได้นะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะเงานิดนึง อ่า ด้านหลังลูกค้าก็จะทำเป็นเลเซอร์ชื่อนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นโลโก้นะคะ อ่า สำหรับตัวนี้นะคะ เปิดปอกนะคะ ด้านในก็จะเป็นสีเงินทองแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นหมึกซึมโรลเลอร์บอลนะคะ สำหรับตัวนี้เป็นลูกลื่นนะคะ แบบกดนะคะ อ่า โอเค นี้ลองมาดู Parker อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Parker Vector นะคะ เป็นรุ่นที่ราคาถูกสุดนะคะของ Parker นะคะ ก็ตอนนี้สามารถที่จะเลือกสั่งด้ามเดี่ยวหรือว่าเป็นด้ามเซตก็ได้นะคะ อ่า ลูกค้าก็เขียนเป็นข้อความอวยพรนะคะ สำหรับปีใหม่นะคะ ตัวด้าม body จะเป็นพลาสติกนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ลองดูกันนะคะ อ่า นะคะ ก็ลูกค้าเลเซอร์ว่า happiness นะคะ อ่า ในหนึ่งกล่องนะคะ จะมีให้สองด้ามนะคะ หมึกสีน้ำเงินหนึ่งด้าม แล้วก็หมึกสีดำหนึ่งด้ามนะคะ จะมาเป็นคู่เซตขาวแดงอย่างนี้นะคะ นะคะ ก็มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะอ่าตัวนี้นะคะ ตัว body ตรงนี้นะคะ จะเป็นพลาสติกนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สแตนเลสนะคะ ตรงนี้สแตนเลสนะคะ ก็สามารถที่จะทำเลเซอร์ตรงสแตนเลสได้นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Parker ตรงนี้นะคะอ่าตัวโตๆเลยนะคะ โอเค เป็นแบบกดนะคะ นี้เดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงพอดีตอนนี้นะคะแพ็กเกจของ Parker รุ่นใหม่มาแล้วนะคะ ก็ตรงข้างกล่องนะคะ ปกติมันจะเป็นสีขาวล้วนนะคะ ตอนนี้นะคะแพ็กเกจนะคะเนี่ยค่ะ เพิ่งจะส่งมานะคะสำหรับเนี่ยค่ะ เริ่มจากใช้งานตั้งแต่เอ่อตอนนี้นะคะจนถึงปีหน้านะคะ ก็คือจะเป็นแพ็กเกจตัวใหม่ของ Parker นะคะ เขาจะมีปริ้นมาที่ตรงข้างกล่องเลยนะคะ parker pen dot com นะคะ at สองพันยี่สิบ นะคะจากยุโรปนะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้แทนใบรับประกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะรณรงค์ลดโลกร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับกล่องแพ็กเกจนะคะ ใต้กล่องจะไม่มีเป็นใบรับประกันมาแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะปริ้นมาที่ตรงนี้เลยนะคะ ข้างกล่องนี้นะคะ ก็คือจะใช้ตัวนี้แทนนะคะสำหรับอรอบต่อๆไปนี้นะคะโอเคนะคะอ่าอันนี้ก็คือแพ็กเกจกล่องนะคะโอเคก็จะเริ่มทยอยเปลี่ยนนะคะ ส่วนใหญ่แบรนด์ต่างๆเขาก็จะทยอยเปลี่ยนแพ็กเกจนะคะ ทุกๆสองปีสามปีนะคะอ่าอันนี้ก็นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะสำหรับรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น Sheaffer นะคะ ตัวนี้จะเป็น Sheaffer Intensity นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Sheaffer ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงคลิปของ Sheaffer นะคะ ทุกรุ่นนะคะ จะมีสัญลักษณ์กลมๆสีขาวๆแบบนี้นะคะ Sheaffer รุ่นนี้สีเงินเงานะคะอ่าสีเงินเงาทั้งด้ามเป็นลายในตัวแบบนี้นะคะอ่าเป็นปากคอแร้งนะคะ ขนาดของหัวปากคอแร้งนะคะ ก็จะเป็น Sheaffer นะคะ หัว เอ็ม นะคะอ่าตัวนี้นะคะ แถมอ่าลูกสูบมาให้ด้วยนะคะสำหรับโมเดลนี้นะคะอ่าตัวนี้ก็จะมีหลายสีนะคะ วันนี้ลูกค้ามีออเดอร์อยู่สองสีนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลดอยู่หน้าเพจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นด้ามสีขาวนะคะ ที่ตัวปลอกก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ รุ่นนี้คุ้มมากเลยนะคะ เป็นรุ่นที่น่าเก็บนะคะ ราคา สองพัน กว่าบาทนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่พันต้นๆนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ เป็นลวดลายเลยนะคะ Sheaffer นะคะ เราก็ทำ body ทำเลเซอร์ที่ตรงนี้นะคะ อ่า ได้ออกมาสวยเลยนะคะ โอเค เป็นปากคอแร้งนะคะ เหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับหัวปลายปากกาไซส์ M นะคะ มีแถมหลอดหมึกสูบให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Sheaffer Intensity นะคะ โอเค Sheaffer Intensity นะคะ รุ่นถัดมานะคะก็จะเป็นปากคอแรงเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Sheaffer VFM นะคะ อ่า Sheaffer VFM เป็นปากคอแรงไซส์ M เช่นกันนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นปากคอแรงที่ราคาย่อมเยานะคะ ถูกสุดของ Sheaffer นะคะสำหรับรุ่นโมเดลนี้จะไม่แถมตัวหลอดสูบมานะคะ แต่จะแถมตัวหมึกหลอดมาให้นะคะ เป็นหมึกขนาดเล็กนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ รุ่นถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Hallmark นะคะ Artifact นะคะ ตรงแหนบก็จะมีสัญลักษณ์ Hallmark นะคะ สัญลักษณ์ของตัว ตัวโมเดลนี้ Hallmark ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ Artifact นะคะ ก็จะมี Artifact ตรงรอบวงแหวนนี้นะคะ สีตัวนี้จะเป็นโครมนะคะ สีเงินเงานะคะ แหนบสีทองนะคะ ลักษณะการใช้เป็นแบบหมุนแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว Artifact เช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบกดนะคะ ลูกค้าเลือกวันนี้มีสีน้ำเงินกับสีแดงนะคะ ให้ดูสีชัดๆนะคะ ด้ามตรงนี้เป็นสีเงินนะคะ โอเค ก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นถูกสุดของ Artifact นะคะ อยู่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ พามาชมนะคะ ตัวอย่างผลงานนะคะ แต่แต่ละรุ่นนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการรุ่นแบบไหนอย่างไรนะคะ สามารถทัก inbox ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ